คลิปนี้สิมารีวิว หรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็คือเขาเอิ้น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นรีวิว ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือมาแนะนำครับ เกี่ยวกับไข่ผำครับ ผำนี้บ้านผมเอิ้นผำเด้อ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาภาคกลางเอิ้นไข่ผำหรือหมากไข่ผำนั่นแหละครับ หมากไข่ผำนี้จะมีลักษณะเป็นเม็ดคือไข่ปลานะครับ จะเป็นสีเขียว เบิ่งสังเกตได้นะครับเด้อเนี่ย นี่ครับ เป็นเม็ดเม็ด เป็นเม็ดเม็ดน้อยๆ กลมๆ คือไข่ปลานะ จะเป็นลักษณะสีเขียว ผำนี่มันจะอยู่ตามตะผมนะครับ เต็มไปหมด เพราะว่าเอามาเพาะพันธุ์ไว้ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับเด้อ ไข่ผำนี่เขาเจ้าสิเอาไปแกงหรือไปอ่อม ไปอ่อมเสิร์ฟปลา เสิร์ฟปู เสิร์ฟหยังก็ได้ครับ นี่ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้ หมากไข่ผำ ส่วนมากแถวตำบลโพนสว่างหรือตำบลบ้านเอื้องนี่สิบ่มีดอก มีแต่อยู่ที่ลุงชายภูสไตล์ป่าดินดงอย่างเดียวครับ จึงได้เอามาแพร่พันธุ์ ผู้ใดสนใจมาติดต่อได้เด้อ มาเบิ่งก็ได้ครับ เพราะว่าผมไปสอบถามตามตลาดนัดแล้ว ส่วนมากบ่มีขายครับ อันนี้ผมลองเอาไปแกงแล้วไปอ่อมเบิ่งแล้ว แซ่บ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ ไข่ผำนี้รู้สึกจะเป็นราคาหลายอยู่นะครับ เพราะว่าทางภาคกลางในรายการใหญ่ของเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแกงไข่ผำครับ อยู่แถวกรุงเทพฯ พู้นละ ผู้ใดสนใจก็มาติดต่อได้เลยเด้อ ผู้ใดที่เอาไปขยายพันธุ์ก็ได้ มาติดต่อลุงชายภูสไตล์ป่าดินดงนะครับ นี่เฮอเบิ่ง หลายขนาดเต็มตาเลย เห็นบ่ครับเนี่ย เต็มตาเลย นี่ เต็มไปหมดเลย นี่ครับ เห็นอยู่บ่ เฮอเบิ่งชัดๆ ครับ นี่เฮอเบิ่งชัดๆ เด้อ นี่เฮอเบิ่งชัดๆ นี่ครับ มันเป็นเม็ดๆ เป็นเม็ดกลมๆ คือไข่ปลาเนี่ย จะเป็นสีเขียวนะครับ ผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ